สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 158 นะครับ 158 วันที่ก็ด้านบนเลยนะครับ 1/2 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเอง ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่น 2 ตัวเหนือใต้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ ทดลองงวดแรก แอดศรีสะเกษกันเองคำนวณได้ 6 กับ 0 นะครับ 6 กับ 0 ผมก็ส่งต่อแบ่งปันผู้ชมนะครับ เผื่อชอบ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านได้นะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ได้เลขเด่น 3 ตัว ก็คือ 630 นะครับ 630 ต่อมาก็จะเป็นสูตรทดลองเหมือนกันนะครับ สูตรใหม่ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณชุด 2 ตัว อาจารย์ทำได้ 3 ชุดนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด คำนวณได้ 60 63 แล้วก็ 62 ทุกท่าน 60 63 แล้วก็ 62 แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นตัวเดียวนะครับ ของแอดดวงพร ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นตัวเดียว ของอาจารย์ได้เลข 3 ทุกท่าน ได้เลข 3 เด่นเหนือใต้นะครับ 1 กุมภา 68 ต่อมาก็สูตรคำนวณ 110 หน่วยบนนะครับ ของอาจารย์เวียงพิง คำนวณได้ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 มาต่อกันที่แนวทางบนตัวเดียวของแอดหนุ่ม อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ของแท้แน่นอนทุกท่าน 100% งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 7 7 ก็เข้า 2 ตำแหน่งนะครับ หลักร้อยกับหลัก 10หวยออก 779 งวดก่อนหน้านั้นได้เลข 5 หลุดลงไปล่างนะครับ งวดที่ออก 20951 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 ของแท้นะครับ แคปหน้าจอให้ไว บนตัวเดียวของอาจารย์ มาลุ้นกัน 5 จะมาไหม วันที่ก็ด้านบนเลยนะครับ 1/2 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบน ของไอ้แสงเดือน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คือใบตรงกลาง สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มี 7 กับ 9 งวดก่อนหน้านั้นนี่มาครบบนเลยนะครับ งวดที่ออก 209 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ คำนวณได้ 7913 ทุกท่าน 7913 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ แนวทาง 10 หน่วยบน เลขเด่น 4 ตัวของแอดแสงเดือน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนของแอดมุก ใครตามใครถามหา มาแล้วนะครับ ย้อนดูสถิติของอาจารย์สักนิดนึงครับ ใบนี้ เป็นงวดเก่าทุกท่าน งวดล่าสุดก็คือวันที่ 2 เดือน 1 นะครับ งวดที่ออก 209 แนวทางของอาจารย์ก็เข้า 20 ย้อนหลังดูได้นะครับ แคปหน้าจอใบนี้ไป ต่อมาก็งวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดก็คือใบนี้ 17/1 นะครับ ตัวชนของอาจารย์ได้ 7 กับ 9 ส่วนคู่โต๊ด เข้า 3 ชุดเลยถูกทัน 77 79 แล้วก็ 97 นะครับหวยออก 779 23 สำหรับงวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 1/2 2568 ตัวชนของอาจารย์ได้ 468 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวก็อยู่ด้านล่าง แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ใครถามหา สูตรคำนวณสูตรนี้ของแอดมุก ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 2 ก็จะมีเลข 2 เข้าหลัก 10 นะครับหวยออก 23 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือ 1 กับ 2 ทุกท่าน 1 กุมภา68 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 ก็มา 2 ตัวเลยนะครับ 2 กับ 3 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่าง คำนวณได้ 6 7 8 9 นะครับ 6 7 8 9 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนล่าง V4 เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดรัฐเกตแก้วศิริ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 3 นะครับ เข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 5 เข้าหลัก 10 ย้อนไปอีกงวดก็มีเลข 2 เข้าหลัก 10 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 0459 นะครับ 0459 เด่นสนล่าง V4 จะมีอยู่ 2 สูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็เข้าเหมือนกัน สูตรนี้ งวดก่อนมีเลข 3 นะครับ สำหรับทางเดินเลข 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ สูตรนี้ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4689 นะครับ 4689 ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดหนูน้ำทิพย์น้ำสมายนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่น 10 ล่างสูตรใหม่ สูตรคำนวณของหนูน้ำนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้ 468 ทุกท่าน 468 ก่อนหน้า เจ้าของข้อมูลลงสูตรคำนวณเด่นหลักหน่วยมาให้แล้วนะครับ ใบนั้นก็สูตรใหม่เหมือนกัน ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับ หลัก 10 ใบฝั่งทางซ้าย หลักหน่วยใบฝั่งทางขวา ถ้ามัดรวมกัน ก็จะได้ 46 42 45 66 62 65 86 82 แล้วก็ 85 ประมาณนี้นะครับ แนวทางสูตรคำนวณเด่น 10 แล้วก็เด่นหน่วยล่างหนูน้ำทิพย์ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสรุปล่างของแอดรัชนกมีโชค สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เลข 4 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่แอดรัชนกทำได้ก็จะมี 04 40 43 แล้วก็ 34 นะครับ ถัดมาจะเป็นสูตรชุดเต็มล่างของแอดโจ แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน 1/2 2568 ต่อมาก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับที่ติดศูนย์ทุกท่าน แนวทางของแอดนานะครับ ตัวฟาดบนของแอดนาก็คือเลข0นะครับ ชุด 3 ตัวใบนี้ก็จะเป็นชุดที่ติดศูนย์เผื่อใครชอบนะครับ ก็ลองไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อยอดนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ต่อมาครับชุดที่แอดนาชอบนะครับ 3 ตัวชุดเดียวก็คือ 903 ทุกท่าน 903 2 ตัวก็จะมี 90 03 แล้วก็ 93 มีชุดกันด้วยนะครับ 603 ด้านล่าง แนวทางสูตรคำนวณของแอดนา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแอดใบฟ้านะครับ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ 1 กุมภา 68 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 824 825 895 2 ตัวมี 24 25 26 94 95 96 ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณเลขดับของป้าแมว ดับหน่วยบนดอกชบาของป้าแมวงวดก่อนได้เลข 2 ก็ผ่านนะครับสำหรับงวดใหม่ได้เลข 0 ทุกท่านได้เลข 0 ต่อมาก็ดับ 10 รักแรกพบ งวดก่อนได้เลข 4 ผ่านนะครับ งวดใหม่ได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 ส่วนใบนี้ดับ 10 ดอกแก้ว งวดก่อนได้เลข 0 ก็ผ่านนะครับสำหรับงวดใหม่ได้เลข 1 ทุกท่านได้เลข 1 ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ